สวัสดีพี่น้อง FC ทุกคนทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมแนวทางจ้าขอบคุณทุกการรับชมจ้าขอบคุณทุกการติดตามขอบคุณทุกการกดไลค์กดคอมเมนต์ขอบคุณทุกๆกำลังใจจ้าสวัสดีพี่น้องเพื่อนๆทางหน้าช่อง YouTube ด้วยกันทุกคนทุกท่านที่มารับชมแนวทางและก็มาเป็นกำลังใจให้กับแอดจอยเนาะจ้า เข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับแอดจอยด้วยคนละไลค์คนละแชร์ขอคนละหนึ่งติดตามนะจ้า แนวทางหวยฮานอยสูตรมัดรวมจ้ามื้อนี้วันที่14เดือน3มื้อนี้ก็มาพบกับแนวทางของแอดจอยคือเก่าแล้วก็ตามเคยจ้าสำหรับผลฮานอยมัดรวมของวันที่13มื้อวานจ้า สำหรับเมื่อวานวันที่13น้อยรวมให้เด่นไปที่54วิ่งลูดจ้าสำหรับผลเฉพาะกิจ586สำหรับ58ของเฮามาตัวเน้นเต็มๆลากลอยลาก10เด่นหาวิรุธหาของเฮามาลากลอยเนาะจ้าสำหรับรอบเฉพาะกิจจ้า2ตัวล่าง86ชุดกันของเฮานี่ถือว่าพลาดไปเนาะชุดกันจับหายโบโดเนาะจ้าโอ้โหจับหาย89 80 81 82มา86สำหรับเฉพาะกิจบนจ้าน่าเสียดายเนาะจ้า สำหรับ2ตัวล่างเฉพาะกิจจ้า43จับเลขพี่น้องให้4 5เข้ามา43สำหรับ เฉพาะกิจล่างเข้าเด่น4วิ่งรูด4จ้า สำหรับรอบพิเศษ781 81จับคู่เข้ากันไปตรงๆจ้าอยู่ในชุดกัน81แต่ว่าเน้นผิดตัวจ้า2ตัวล่างพิเศษออก87โอ้โห แอดจอยจับเลขพี่น้องให้89มา87อีกสำหรับสูตรกันของเฮาจับพลาดไปอีกเนาะจ้าน่าเสียดายถ้าบ่ซันเด้งบนล่างเลยเนาะจะรอบพิเศษ กับรอบเฉพาะกิจเนาะ สำหรับล่างพิเศษพลาดไปจ้า87จับให้บ่โดนจ้าสำหรับรอบปกติ753เบิ่งค่ะพี่น้องจ้า53กระจับคู่พลาดไปอีกจ้าเข้าเด่น5วิรุธ5สำหรับรอบปกติบนจ้าล่าง79พลาดไป สำหรับรอบ VIP 170ล่าง92สำหรับรอบ VIP ก็พลาดไปเนาะสำหรับสุด3ตัวของเฮาแอดจอยจับหายเสียดไปเนาะจะรอบเฉพาะกิจ 86แอดจอยจับให้584อ่ะ สำหรับฮานอยของเมื่อวานก็ต้องขอโทษขออภัยพี่น้อง FC หลายๆนอกจากแนวทางของเฮาคือแอดจอยจับคู่ผ่านไปหลายคู่เลยนอกจากเลขเด่นวิ่งรูดของเฮานี่ถือว่ามาเนาะจ้ะ86จับคู่ผ่านไปหลายคู่นอกจากทั้ง86 84 87 53จับเข่าแค่คู่เดียว81มื้อนี้ฝากตามต่อละกันจ้าสำหรับฮานอยมัดรวมของวันที่14จากก่อนสิไปรับชมกัน ฝากคำเตือนไว้นิดหนึ่งนอกจากไอ้จอยให้เป็นเพียงแค่แนวทางเด้อจ้าเด้อถ้ามักถ้าชอบคอยตามจ้าถ้าบ่มักบ่ชอบปล่อยผ่านได้นอกจากสำหรับพี่น้อง FC ที่เขามาติดตาม รับชมใหม่ๆนอกจากถ้ายังบ่ทันได้ติดตามฝากกดติดตามและกดกระดิ่งไว้รอจ้าเพื่อสิได้บ่พลาดแนวทางต่อๆไปนอกจากไอ้จอยก็ มีให้หลากหลายแนวทางจ้ะสำหรับแนวทางบ่สิเป็นหุ้น สายหุ้นของเฮาคือหุ้นนิเคอิหุ้นห้างเซ็ง ลาวพัฒนาเจอกันทุกวันจันทร์พุธศุกร์จากแนวทางรัฐบาลไทยก็มีให้เส้นเดียวกันจากสำหรับรัฐบาลไทยก็ใกล้เข้ามาแล้วเนาะ แล้วก็แนวทางหวยลาวสตาร์จ้าเมื่อวานนี้ลาวสตาร์ของเราก็ถือว่าปังๆกันเลยทีเดียวจ้าอ่ะน้อยมัดรวมมื้อนี้ให้ไปที่เด่น19วิ่งลูดจ้า สายวิ่งสายลูดก็เฮาน้อยรวมจ้ามักตัวใดชอบตัวใดนำไปวิ่งไปลูดได้จ้าจับคู่1มี12 13 14 15สำหรับเด่น9วิ่งรูด9จับคู่93 95 96 97สำหรับกันจ้า กันแอจอยจำให้46 47 48 49สำหรับ49อยู่ชุดกันจ้าสำหรับไซเบิลจ้ามื้อนี้ไซเบิล44นี่คือไซเบิลเด้อจ้าเด้อ4477จ้าถ้ามักถ้าชอบเลขเบิลตามได้นอกจากถ้าบ่มักบ่ชอบเลขเบิลปล่อยผ่านจ้าเพอแอจอยจิตเบิลอยู่44 77 88ขอเอาแค่44กับ77ละกันจ้าสำหรับไซเบิลสำหรับ3ตัวจ้า944 912 197 148นี่คือสุด3ตัวบนจ้าสำหรับตัวเด่นตัวเน้นจ้า3ตัวแอดจอยขอเน้นไปที่148กับ944กันจ้าขอเน้นไปที่49 47 95 93เด่น1วิ่งรูด1ขอเน้นไปที่14 12สำหรับเลขเบิ้ลจ้าขอเน้นไปที่เบิ้ล44สำหรับแนวทางหวยฮานอยมัดรวมของเฮามื้อนี้ตามนี้เลยจ้าสำหรับแนวทางตัวเลขก็สิอยู่ในระหว่างประมาณนี้เนาะจ้าเพราะว่าแอดจอยให้4น้อยจ้ามักตัวใดชอบตัวใดหรือว่ามักอยู่ในรอบใดมื้อนี้ลองนำไปเปรียบเทียบอีกที่นึงได้จ้ามื้อนี้ก็ขอให้มาปังๆละกันเนาะจ้าขอให้พี่น้อง FC ทุกคนทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมแนวทางโชคดีกันทุกคนทุกท่านจ้าสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีจ้า